เรามาดูวันนี้นะกองกำลังบุรพานะคะเขาก็ลาดตระเวนบริเวณบ้านใหม่โคกสะแบงอรัญญประเทศสระแก้วก็จับกุมคนชื่อพาราดอนอายุ 18 ปีเป็นคนเชียงรายกำลังว่ายน้ำค่ะข้ามพรมแดนไทยกัมพูชาเป็นช่องทางธรรมชาติ ว่ายจากฝั่งกัมพูชามาไทยพี่ พาราดอนบอกว่าไปเป็นแอดมินเว็บพนันที่ปอยเปตกัมพูชาหลังจากที่โพสต์หางานผ่าน Facebook ก็บอกได้รับค่าตอบแทนนี่เนี่ยว่ายน้ำมาเลยได้รับค่าตอบแทนเดือนละ 20,000 ก็ออกเดินทางไปเป็นแอดมินเพจชื่อลูกหมูโดนแอดมินเพจชื่อลูกหมูสั่งให้เปิดบัญชีธนาคารและ G Wallet 8 บัญชีเพื่อใช้รับเงินเดือนคอมมิชชั่นและโบนัส พอถึงกัมพูชาถูกยึดบัตรประชาชนสมุดบัญชีธนาคารและโทรศัพท์ เอาไปปรับวงเงินให้สามารถรับโอนในยอดวงเงินสูงสุดจากนั้นก็ถูกส่งตัวไปยังออฟฟิศเพื่อรอสแกนหน้าโอนเงินอย่างต่อเนื่องจนทั้งบัญชีทั้งหมดถูกอายัดและถูกแก๊งมิจฉาชีพปล่อยตัวมาหลังจากถูกปล่อยตัวก็ขอความช่วยเหลือจากศูนย์ประสานงานช่วยเหลือคนไทยในต่างแดนก่อนที่จะลักลอบเดินเท้าข้ามกลับยังฝั่งไทยจนถูกจับได้โดยชุดลาดตระเวนแล้วก็นำส่งที่สภ.คลองลึกดำเนินการตามกฎหมายต่อไปในฐานะลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ว่ายน้ำมาจ้ะ ไปอยู่ที่นู่นจ้ะบอกไม่ไหวแล้วฉันกลับแล้วว่ายน้ำมา